สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Kawasaki Z ร้อย Z สี่ร้อย SE Special Edition ครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ ห้าพัน กิโลเมตรแท้ครับ มาพร้อมกับของแต่งสภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงครับ เป็นรถใช้มือเดียวจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มา คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ ห้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเดินไมล์ครับ สวยใสไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงครับ ปุ่มกดก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ กุญแจครับให้มาครบถึง สอง ดอกนะครับ หัวโช้คสวยเช่นเคยครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงข้อบนเดิมสวยไม่มีรอยตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์เดิมนะฮะไม่มีรอย ประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับ ตัวต่อต่างๆ ไม่มีละลางครับ ปลอกแฮนด์เดิม กระจกไฟแฮนด์แต่งทรง CRG ครับ มือคลัตช์มือเบรกนะครับ เป็นของเดิมไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนครับ ประกับคันเร่งครับ ตัวต่อต่างๆ ไม่มีเลือนลางนะฮะชุดสีถังเดิมสวย ฝาถังสวยครับ ไม่มีรอยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบสติ๊กเกอร์กันถังสำหรับรุ่น SE มีมาให้ครบทั้งด้านข้างและด้านหลังนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนครับหุ้มหนังใหม่ มาพร้อมกับโลโก้ตัว Z นะฮะไม่มีขาดไม่มีรูไฟเลี้ยวท้ายเดิมสวยสีเดิมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ด้านหน้านะครับนี่ฮะชิวหน้าแต่งสำหรับรุ่น SE ติดรถมาจากศูนย์เลยครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับ ไม่มีรอยหินนะครับ สวยใสเหมือนใหม่ แกนโช้คสวย ไม่มีตามดและรั่วซึมนะฮะบังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดิมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ ห้าพัน กิโลเมตรแท้ครับ ขอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมนะฮะไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะจานเบรกด้านหน้าก็ต้องบอกว่าเป็นแค่รอยครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะขอบอ่ะกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยไม่มีรอยครับ การ์ดหม้อน้ำแต่งสำหรับรุ่น SE ก็มีมาให้ด้วยครับ ติดรถมาจากศูนย์เลย คอท่อด้านหน้าครับ มาดูฮะ สวยใสครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างนะครับ fairing ด้านขวา สติกเกอร์เต็มโลโก้ตัว Z อยู่ครบนะฮะแล้วก็กันล้มนะครับ แต่งเป็นของเดิมติดรถจากศูนย์สำหรับรุ่น SE เท่านั้นมีมาให้ด้วยครับ ฝาวาล์วสวยครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแน่นอนแข้งเครื่องสวย ไม่มีรอยล้ม แล้วก็ล้มแปะพักเท้าเดิมครับ ขายีเบรกหลังครับ ไม่คดไม่งอ คันนี้มาเพราะว่าท่อแต่งทรง YOSHIMURA ครับ แบบ slip-on จะมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดนะฮะสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังครับสภาพที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นะฮะไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน มาครับ ฝั่งซ้ายโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับเหมือนใหม่ฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงาน พักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหัก พักเท้าฝั่งซ้ายครับอ่าเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะฮะคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับตีนเป็ดด้านล่างแต่งครับนี่ฮะ แข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับ กันลมด้านซ้ายสวยครับไม่มีรอยแฟริงด้านซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มครับโลโก้ตัว Z อยู่ครบนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งใสนะฮะตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์เลยเอาละครับคันนี้เราเปิดราคาไว้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบห้า บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์เหมือนเดิมฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกครับถ้าคุณมองหารถบิ๊กไบค์คุณภาพดีการตีเลขไมล์แท้มาที่นี่เท่านั้นครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับแล้วเจอกันนะฮะสวัสดีครับ